สรุปเงินดิจิทัลเฟส 3 อายุ 16-20 ปีได้รับสิทธิ์ก่อนนั้นจะใช้อะไรได้บ้าง และได้เงินกันเมื่อไหร่นะคะ คลิปนี้มาสรุปให้ค่ะ ก่อนฟังพร้อมๆกันเนี่ยใครมาดูเป็นครั้งแรกเกตฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ อัปเดตให้ทุกคนได้ฟังไปแล้วว่าเงินหมื่นเฟส 3 อายุ 16-20 ปีจะได้รับเงินก่อนค่ะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าผิดหวังกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ารอคอยเงินอยู่เหมือนกัน แล้วก็ทางภาครัฐนะคะ ก็ให้เหตุผลว่าอายุ 16-20 ปีเนี่ยเขาก็จะเป็นในวัยที่ตื่นรู้เทคโนโลยีนะทุกคนคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่ก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ส่วนคนที่อายุ 16-20 ปี หรือว่าลูกๆบ้านไหนนะคะ อยู่ในช่วงอายุนี้แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงินหมื่นนะคะ ก็จะต้องรู้ไว้เลยนะว่าจะได้เงินในช่วงของปลายเดือนมิถุนายน หรือว่าต้นเดือนกรกฎาคมปีนี้ค่ะ และก็เป็นเงินดิจิทัลนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสด ไม่ได้รับเป็นเงินสดนะคะ การใช้จ่ายเนี่ยก็เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการเลยก็คือใช้จ่ายตามทะเบียนบ้านตามอำเภอนะคะ ที่เรามีชื่ออยู่ในพื้นที่นั้นๆค่ะ แต่ที่พิเศษขึ้นมานะคะ ก็คือสามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ สามารถจ่ายค่าเทอมได้นะคะ ลูกๆบ้านไหนเนี่ยที่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมได้ เขาบอกว่าก็จะแบ่งเบาภาระให้พ่อแม่นะคะ ส่วนการนับอายุนั้นนะคะ ทุกคนยึดตามนี้เลยนะคะ คนที่จะได้รับสิทธิ์ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้แล้วนะคะ แล้วก็เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 กันยายนปี 47 ถึง 16 กันยายนปี 51 เกิดก่อนหรือเกิดหลังจากนี้นะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการพิจารณาเข้าเกณฑ์ของโครงการเงินหมื่นนี่เองค่ะทุกคน เป็นนั้นว่าทุกคนก็ไปดูกันนะคะ ว่าลูกๆหลานๆของเราหรือว่าตัวเรานะคะ เกิดอยู่ในช่วงนี้ไหม ถ้าเกิดอยู่ในช่วงนี้และลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้ว เดี๋ยวรอเขาตรวจสอบว่าคุณสมบัติเราผ่านไหมนะ ถ้าผ่านก็จะได้รับเงินหมื่นค่ะ ตามช่วงเวลาที่บอกเลยคือปลายมิถุนาหรือต้นเดือนกรกฎาคมประมาณนี้นะคะ ส่วนเงินในเฟส 3 นะคะ ที่เป็นกลุ่มอื่นๆนะจะมีการซอยแบ่งอีกหรือไม่ ก็ติดตามกันนะคะ เขายืนยันว่าทุกคนที่ลงทะเบียนในแอปทางรัฐไว้นะคะ ที่อยู่ในเฟส 3 เนี่ยถึงจะแบ่งให้กับกลุ่มเด็กๆไปแล้วนะคะ กลุ่มที่เหลืออยู่คนที่เหลืออยู่จะได้รับเงินทันภายในปีงบประมาณ 2568 นี้ค่ะ ทุกคนใครอายุเท่าไหร่นะคะพลาดเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 มาแล้วนะคะ รอไหมยังรออยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่เอาแล้วจะ move on ไปเรื่องอื่นแล้วนะคะ พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับในคลิปนี้เกตอัปเดตให้แล้วนะคะ ว่าน้องๆลูกๆหลานของเรานะคะ จะนำเงินดิจิทัลไปใช้อะไรได้บ้าง และได้รับเงินเมื่อไหร่ สรุปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ